สวัสดีครับ วันนี้ Next Step เราจะมาอัปเดตกัน คลิปนี้แบบได้ของมาใหม่ๆ สดๆ ร้อนๆ เลย คลิปนี้อาจจะไม่ได้ตัดต่ออะไรมากนะครับ เราจะมา unbox ให้ดูว่าเราได้การ์ดจอใหม่มานั่นก็คือการ์ดจออะไรครับ
เป็น เอ เอ็ม ดี Radeon RX หกพันหกร้อย ครับผม เป็น หกพัน ซีรีส์ครับ
การ์ดจอ เอ เอ็ม ดี หกพัน ซีรีส์นี่เพิ่งออกใหม่ๆเลยนะ
ใช่ครับ สิบสาม ตุลาที่ผ่านมาเพิ่งวางขายในไทย
โอเค แนะนำตัวก่อนผมอาร์ตี้การชนกครับ
ผมช่างภูมิครับผม
จาก Nextstep Go ยังไงผมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ Nextstep Go ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้พวกเรา วันนี้โอเค เดี๋ยวเรามา unbox กัน
ได้ครับ
พูดถึงสเปคกันก่อนครับช่างภูมิ ตัวนี้มันคืออะไรบ้างเนี่ย รุ่นก่อนรุ่นรุ่นรุ่นอะไรมั่ง
ก็ อ่า ตัวเนี้ยนะเป็น เอ เอ็ม ดี Radeon รุ่น หกพัน ซีรีส์นะครับ ชื่อตัวเนี้ยจะเป็น RX หกพันหกร้อย จะมีเป็นรุ่นพี่อีกก็คือ หกพันหกร้อย เอ็กซ์ ที อ่า ตัวนั้นจะเป็นตัวสูงกว่า
อ๋อ อันตัวสูงกว่า
อารมณ์เหมือนตัว สองศูนย์หกศูนย์ กับ ที ไอ อะไรประมาณนี้ของ NVIDIA ใช่
อ่า ตัวนี้เป็น เอ เอ็ม ดี จากยี่ห้อ
Power Color
Power Color คือหลายๆคนสงสัยมากเขาเลือกซื้อการ์ดจอกันไม่ถูก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของยี่ห้อเอออย่างเงี้ยสองตัวเนี้ยรุ่นเขาเรียกว่าอะไรรุ่นเดียวกันก็ไม่ใช่นะ
อืม อืม
ชิปเดียวกัน
อ่า ชิปเดียวกันแต่
ชิปเดียวกันก็คือ RX หกพันหกร้อยเหมือนกัน
ใช่เอาว่าเป็นยี่ห้อเดียวกันแต่คนละชื่อดีกว่า
คนละชื่อคนละรุ่น
ใช่แต่ยี่ห้อเดียวกัน
แล้วมันจะต่างกันยังไง
ก็มันจะมีแบบหลายๆยี่ห้อเนี่ยจะทำมาสองสองโซนแบบแบ่งได้ชัดเลย โซนที่แบบแสงสีลูกเล่นต่างๆ
อืม
กับโซนที่แบบเรียบๆหรูๆแบบเนี้ยครับ
คือตลาดคนละ target กัน
ใช่ครับ
บางคนอยากชอบเรียบๆก็เลือกรุ่นหนึ่งบางคนอยากช่อบหรูๆมีไฟนู่นนี่นั่นก็เลือกรุ่นหนึ่ง
ใช อ่า ใช่ก็จะราคาก็จะผันเปลี่ยนกันไปนิดๆหน่อย
โอเค วันนี้เราจะมาเปิดให้ดูว่าไอ้สองตัวนี้หน้าตามันแตกต่างกันยังไง
ๆใช่ครับผมแต่
ก็คือรุ่น Hellhound กับ Fighter
อ่าครับ
ก่อนที่จะพูดถึงหน้าตาของมันเนี่ย ผมอยากรู้สเปคมันครับช่างภูมิ
ครับผม ได้ครับตัวนี้ก็คือตัวใหม่เนี่ย จะมาเป็นที่แรมแปดกิก เทคโนโลยี เจ็ด นาโนเมตรเลย
แปดกิกอะไรอะกิกเดียวเมียก็ด่าตายอยู่แล้ว
นี่กิกเยอะหน่อยดีพี่ สลับกันไปคนละวัน
นี่เจ้าชูนะช่างภูมิ โอเค
เฮ้ย
นี่การ์ดจอตัวนี้แปดกิก ดี ดี อาร์ เท่าไหร่นะ
D จี ดี ดี อาร์ หก
จี ดี ดี อาร์ หก
ใช่ รุ่นใหม่รองรับ พี ซี ไอ อี สี่จุดศูนย์ แล้วก็ทาง เอ เอ็ม ดี เนี่ยเขาโปรโมทมาด้วยว่า เอ เอ็ม ดี อาร์ ดี เอ็น เอ คือเทคโนโลยีการผลิตอะแบบระบบระบายความร้อนอะไรของเขาเนี่ยแหละครับเป็นแบบรุ่นใหม่
อืม
อ่าใช่
รุ่นใหม่สองตัวนี้มีพัดลมสองตัวเหมือนกันป่ะ
ครับผม อ่าพัดลมสองตัวเหมือนกันครับ แต่อาจจะต่างกันที่ heat pipe เดี๋ยวเราค่อยมา unbox กัน
โอเค
ใช่ ตัวนี้เหมือนเขาจะ confirm มาเลยว่า เขาจะเน้นในช่วง Full เอช ดี เนี่ย คือปรับสุดได้เลย
อ่ะ นี่เขียนมาเลยว่า Full เอช ดี
อ่าใช่ครับ
พันแปดสิบ
ใช่
คือออกแบบมาเพื่อ Full เอช ดี เลย
ใช่ครับผม คือขั้นต่ำเนี่ยเขาอยากให้ Full เอช ดี แล้ว
ดีนะผมว่าบางคนมีจอแค่ Full เอช ดี ก็จะได้ใช้แค่นี้ ไม่จำเป็นต้องไปซื้อการ์ดจอสูงๆ
ใช่ครับผม
แล้วก็มาเล่นกับจอ Full เอช ดี
อ่า ใช่
โอเค unbox ได้เลยป่ะ
unbox ได้เลยครับ เดี๋ยวขอตัวนู้นก่อนเลย
อ่ะโอเค กล่อง Hellhound ก็จะเป็นรูปหมาป่า หมาป่ามีข่วนอะไรอย่างงี้
อ่าแยกเขี้ยวนิดนึง
แยกเขี้ยว เปิดเทียบเลยไหม
เทียบเลย อ่า
เปิดเทียบเลยไหม
อ่าคุณอาร์ตี้เปิดเลยครับผม ก็ นี้เราจะมารีวิวนะฮะ
นี่กล่องตัวนี้ Fighter เป็นรูปโลกนะครับ
ใช่
อุ้ยนี่มีการ์ดมาให้เหมือนกันนะน่าจะมีเหมือนกัน
ใช่ การ์ดนี่บอกเลยว่า install guide นะครับผมไม่มีอะไรเก็บเลย
ไม่มีอะไรใส่มาให้แบบเป็นของที่ระลึก
<laughs> ใช่ ว่าอ่าใช่ครับผม ขอเปิดซิงเลย
โหนี่ใหม่ๆเลย นี่ของผมของผมคือ Fighter
ใช่ ตัวนี้เป็นตัว Hellhound โอเค เดี๋ยวขอวางเทียบกันหน่อย ชนกันเลย
ผิดด้านปะ
อ่าผิดด้าน
เมื่อวางไงอ๋อโอเคโทษที
ใช่หันหลังหันหลัง อืม
ป๊าบเฮ้ยโอ้ยเล่นมุกว่ะมีมุกหันหลังว่ะ
<laughs> โอเค
เฮ้ยวันนี้เหมือนจะวางไม่ค่อยได้อะถือไว้แล้วกัน
อ่า หน้าตาจะประมาณนี้เลย ตัว Hellhound เนี่ย จะใหญ่กว่านิดนึง
อืม
ตัวเนี้ยราคาจะแพงกว่า
Hellhound จะแพงกว่า
ใช่ครับผม โอเค
แล้วแล้วมีหน้าข้างหน้า
ข้างหน้าที่ที่จะต่างกันนะครับ
พัดลมผมเห็นแล้วหนึ่ง
อ่า พัดลมตัวเนี้ยจะไม่มีไฟ ตัวนี้จะมีเป็นไฟแต่เป็นไฟสีฟ้าฟ้าตรงคอนเซปต์กับ
อืม
Hellhound เขาที่เป็นขอบฟ้าขีดฟ้าตรงเนี้ย
อ่า ก็คืออันนี้คือแบบเรียบๆลมขนาดเล็กกว่าโลโก้ต่างกันตรงนี้เอ้ยไอ้นี้โลโก้เดียวกันมันแปะผิดป่าวะ
อ่าใช่ ใช่ โลโลโก้เดียวกันครับผมเป็น power color เหมือนกัน แต่ตัว Hellhound เนี่ยเขาจะแบ่ง จะแบ่งเป็นตัวตัวละครเขาพัดลมตัวหนึ่งใช่
อ่า character เขา
อีกตัวหนึ่งก็ยังแปะเป็น power color เหมือนเดิม
อืมแล้วตรงนี้มีของผมมี Radeon
อ่าใช่ ตัว Hellhound จะอยู่ข้างบน
ตัวนี้ไม่มี แต่ข้างบนผมเป็นตรงนี้
ใช่
Power Color
ใช่ ตัวนู้นจะเรียบ
อืมก็คือเป็นเรื่องของหน้าตา
ๆใช่ เดี๋ยวให้ดูข้างหลังกันนิดนึง
อ่าดูข้างหลังนะ
อ่า
ของผมไม่มีโลโก้อะไรมีแต่ชิป
ใช่ตัว
backplate ไม่ปิดด้วยอันนี้ปิดปะ
ใช่ ตัวนี้มีมีเป็น backplate ปิดให้ครับ
อืม
ระบายความร้อนได้ดีกว่า
อืมอันนี้ไม่มีก็จะเป็นแบบเปลือยๆอ๋อตัวนี้ก็จะราคาประหยัด
ใช่ เปลือยๆ ราคาประหยัดตัวนู้น ใช่ครับ แต่ผมสะดุดตรงนี้นิดนึง เดี๋ยวหันตรงนี้ให้กล้องแป๊บหนึ่ง
อ่ะ
อ่า เดี๋ยวเรามาเทียบกันนะครับตัวนี้ใช่
ตรงพอร์ตใช่ไหม
ตัว heat pipe เนี่ย พี่ถือ
อ่ะผมถือ
ตัว heat pipe เนี่ย ตัวเนี้ยจะเป็นอลูมิเนียมเงิน
อืม
ตัวธรรมดาจะเป็นอลูมิเนียมทองแดง
อ๋อโอเค
ใช่ แต่ถ้าตามหลักขนาดอลูมิเนียมเท่ากันเนี่ย ตัวทองแดงอ่ะจะเย็นกว่า
ถ้าขนาดอลูมิเนียมเท่ากัน
ใช่ แต่ตัวนี้จะขนาดใหญ่กว่า ตัวนี้จะประมาณจะประมาณหกมิล
อืมโอเคเข้าใจละ
ใช่
คือหลอดอันนี้มันใหญ่กว่าอันนี้มันเล็ก
ใช่ครับผมตัวนี้เลยเลยทำความเย็นอะได้โอเคกว่า มาด้วยที่ที่เป็น backplate ตัวเนี้ย backplate ระบายความร้อนตัวเนี้ยมันกระจายความร้อนได้ดีกว่า
อืม
ใช่ครับ
แล้วถ้าแบบเป็นช่างภูมิเนี่ยชอบตัวไหน ถ้าเลือกซื้อได้
หนอสไตล์ผมแต่งสีอยู่แล้วก็ต้องตัวนี้สิครับ
อืม สไตล์ผมหมกหมกนี่
ใช่หมกหมกเนี่ย
หมกหมกหรือว่าเรียบเรียบ
ใช่ครับ อย่างไปไหนมาไหนก็หมกหมกไว้
หมกหมกเมียน้อย เฮ้ย ไม่ใช่คนละเรื่อง โอเคครับ นี่ก็คือการ์ดจอของเราทั้งสองตัว
ใช่
RX หกพันหกร้อย
ครับผม ขออีกนิดนึง
อ่ะอีกนิดนึง
สำหรับตัว Hellhound นะครับ ตรงเนี้ยจะมีเป็นสวิตช์ แอล อี ดี สำหรับคนที่ไม่ชอบไฟสีฟ้า
ปิดได้
ใช่ เพราะตัวนี้ไม่ใช่ไฟ อาร์ จี บี จะเป็นไฟสีฟ้าสีเดียวสำหรับคนไม่ชอบเนี่ย ก็หาอะไรเล็กๆสลับเอา พอร์ตเชื่อมต่อเป็นแบบ แปด พินทั้งคู่
อีกนิดนึงผมอยากรู้มันกินไฟปะ
กินไฟไหมก็ประมาณร้อยกว่าวัตต์ ไม่ถือว่ากลางๆ
กลางๆอ่ะถือว่าน้อยไปเกณฑ์น้อยด้วยมั้ง
ใช่ น้อยครับผม แล้วก็ในสเปค recommend ของ เอ เอ็ม ดี เนี่ยเขาแนะนำว่าสำหรับทั้งเครื่องอ่ะ ก็ power สี่ร้อยห้าสิบ วัตต์ ธรรมดาใช้ได้ใช่ครับ
อืม
เป็นวัตต์เต็มนะ
สี่ร้อยห้าสิบ วัตต์แบบของดีๆหน่อยก็โอเคละใช้ได้
ใช่ครับผมใช้ได้ครับ
ถ้าใครสนใจข้อมูลหรือว่าอยากจะสั่งซื้อก็ add ไลน์มาที่ @stepgo นะครับ แล้วก็ยังไงแล้วผมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ Nextstep Go ด้วย ยังไงคลิปนี้หมดยังอยากจะพูดอะไรไหม
ก็ไม่มีอะไรแล้วอะมันสวยของมันอยู่แล้ว
ชอบตัวไหน
ใช่
ชอบตัวไหนยังไงก็คอมเมนต์บอกกันได้ ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าเพื่อนๆที่ดูอยู่เนี่ยเขาใจเขาชอบแนวไหนกัน
ใช่ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาเล่นเกมกับการ์ดจอตัวนี้ให้ดู
อ่ะคลิปหน้าเราเอามาลองใช้ดูนะ
ใช่ เอามาชนกันเลย
โอเควันนี้ให้ดูเร็วๆไปก่อนครับ เพราะเดี๋ยวจะรีบลงคลิปเลย
ใช่ครับผม
สวัสดีครับ